สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาคสองนะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ เอ้ยเป่ยที่อยู่ในพื้นที่รับรองก็ได้พูดกับหัวอี้หาวเบาๆว่าตั้งใจดูให้ดี เสียงของเขายังไม่ทันจางหาย ขณะที่มีบางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นบนเวทีประลอง เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีพร้อมกันนี้จากด้านหน้าและด้านหลัง สวีซานสือก็ดูเหมือนจะอยู่ในทางตัน หากเขาใช้กระดองเต่าเซนอูป้องกันการโจมตีจากด้านหน้า เขาก็จะไม่สามารถป้องกันการโจมตีจากด้านหลังได้อย่างแน่นอน ความแข็งแกร่งของลูกบอลแสงสีขาวนั้นก็ชัดเจนมากจากความเข้มข้นของลูกบอลแสง เขาจะสามารถทำอะไรได้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ แต่ทว่าสวีซานสือก็ได้ให้คำตอบในทันที จู่ๆเขาก็เพิ่มความเร็วเป็นสองเท่า จากนั้นผู้ชมก็เห็นแสงสว่างวาบ และร่างกายของเขาก็หายวับไปราวกับสายลม และกระสุนปืนใหญ่ที่มาจากทางด้านหลังก็พลาดเป้าหมายไป นอกจากนี้ลูกบอลแสงสีขาวสี่ลูกที่อยู่ทางด้านหลังของเขาก็ถูกทำลายจากการโจมตีที่เขาเพิ่งหลบไป และนั่นไม่ใช่ทั้งหมด เพราะกระดองเต่าเซนอูดูเหมือนจะแตกและก็แยกออกเป็นขนาดเล็กจำนวนมาก ที่มีขนาดเท่าฝ่ามือพร้อมกระจัดกระจายออกไปในทุกทิศทาง การดองเต่าทุกชิ้นปกป้องสีซานสืออย่างแม่นยำจากการโจมตีที่เขาไม่สามารถหลบหลีกได้ และลูกบอลแสงสีขาวสองลูกที่ด้านหลังก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นเช่นกัน เสียงระเบิดดังกึกก้องอยู่รอบตัวเขา แต่ก็ยังไม่มีการโจมตีใดๆที่กระทบกับร่างกายของเขาได้ ด้วยการเร่งความเร็วอย่างกระทันหันนี้ สีซานสือก็ได้หลบไฟอันร้อนแรง และก็มาถึงด้านหน้าซือถูอีแล้ว ทางด้านซือถูอีก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก และก็คิดในใจว่า สำหรับวิญญาจารย์สายป้องกันสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไร แต่เขาก็ยังคงเป็นหัวหน้าทีมของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณหวินหลัว แม้ว่าจะรู้สึกประหลาดใจ แต่เขาก็ไม่ลืมที่จะโจมตีด้วยอาวุธยานป้อมปราการของเขา ปืนใหญ่วิญญาณความแน่นระดับสี่ก็สว่างขึ้น เขาไม่เคยใช้มันมาก่อน เนื่องจากมันเผาผลาญพลังวิญญาณมากเกินไป แต่ในเวลานี้มันก็แทบไม่สำคัญแล้ว เขาจึงรวบรวมพลังวิญญาณทั้งหมดในร่างกาย ซึ่งเสริมด้วยวิญญาณยุทธที่อยู่ทางด้านหลังของเขา จากนั้นก็ถ่ายเทลงไปที่ปืนใหญ่วิญญาณความแน่นทันที ทุกคนสามารถเห็นปากกระบอกปืนใหญ่ที่เริ่มสว่างขึ้นได้ จากนั้นแสงสีขาวที่ออกมาจากปืนใหญ่ก็เริ่มจางลง ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกัน อากาศบนเวทีประลองก็เริ่มเกิดการผันผวน ซือถูอีก็มีสีหน้าโกรธจัดและในที่สุดเขาก็โจมตี ในขณะนี้หากมีใครคนหนึ่งสามารถสังเกตเห็นการแสดงออกของสีซันสือจากระยะไกลได้ พวกเขาคงจะสังเกตเห็นว่าการแสดงออกที่ไร้กังวลของเขาก็ได้หายไป ถูกแทนที่ด้วยแสงเย็นวับผ่านดวงตาของเขา การดองเต่าเล็กๆที่กระจัดกระจายทั้งหมดก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง กลายเป็นกระดองเต่าเสียนอู่ดั้งเดิม จากนั้นเมื่อปืนใหญ่วิญญาณความแน่นระดับสี่ถูกยิงออกมา เขาก็ก้าวไปทางซ้ายอย่างรวดเร็ว ขั้นตอนเดียวนี้ก็ได้เปลี่ยนทุกอย่าง แม้ว่าปืนใหญ่วิญญาณความแน่นจะสามารถล็อกตำแหน่งเป้าหมายฝ่ายตรงข้ามได้ แต่ด้วยการเคลื่อนไหวเช่นนี้ สีซานสือจะไม่โจมตีแบบตรงๆ แต่จะเป็นการโจมตีแบบมุมเอียงแทน ซึ่งในเวลาเดียวกันกาดองเต่าซินอูก็ได้ปล่อยแสงสีดำพร้อมสว่างไสวราวกับกระจกในทันใด การโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวของปืนใหญ่วิญญาณความแน่นก็ได้พุ่งกระทบกับกระดองเต่าแต่มันก็กระทบเพียงมุมหนึ่งเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้แสงสีขาวสว่างเจิดจ้าสะท้อนไปยังม่านป้องกันแทนที่อยู่เหนือเวทีประลอง เท้าของสีซานสือราวกับก้อนหินขนาดใหญ่สองก้อนในขณะที่เขายืนนิ่งอยู่กับที่ แต่เขาก็ยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านั้น หลังจากสะท้อนการโจมตี เขาก็กระโจนไปข้างหน้าราวกับสิงโต และก็ทุบอาวิญญาณป้อมปราการของซือถูอีอย่างไร้ความปราณีเมตตาจากด้านข้าง เสียงระเบิดดังสนั่น ซือถูอีซึ่งอยู่ไม่ไกลจากขอบเวทีก็ถูกกระแทกจนกระเด็นออกไป ฐานที่เขาขุดลงไปในเวทีก็ถูกถอนออกไปเช่นกัน ทำให้ซือถูอีกระแทกกับม่านป้องกันและก็ล้มลงกับพื้นทันที หลังจากการใช้อาวุธยานป้อมปราการ น้ำหนักของซือถูอีก็เกิน สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมไปแล้ว แต่เมื่อสีซานสือโจมตีเขา เขาก็กระเด็นออกไปทันทีโดยไม่มีการต่อต้านแม้แต่น้อย นี่เป็นการปะทะที่สวยงามอย่างแท้จริง และก็เป็นการประลองที่กำลังรุนแรงอย่างแท้จริง สีซานสือซึ่งยืนอยู่ที่ขอบเวทีประลองก็มีรอยยิ้มที่ไร้กังวลบนใบหน้าของเขาอีกครั้ง เขามองไปที่พื้นที่รับรองของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณระดับสูงวินหลัว และก็พูดกับมาอินจินขณะที่อีกฝ่ายกำลังตกตะลึงว่า ข้าไม่ได้หลอกเจ้า ข้าเบามือกับเจ้าแล้วจริงๆ มาอินจินพยักหน้าซ้ำๆพร้อมพูดว่า ใช่ ใช่แล้ว เพราะไม่มีสิ่งใดที่เขาสามารถต่อต้านได้เลยจริงๆ ทางด้านเซียวเซียวก็พูดด้วยน้ำเสียงต่ำๆว่า รุ่นพี่สีท่านแข็งแกร่งมากจริงๆ จนถึงตอนนี้สีซานสือก็ไม่ได้สร้างความประทับใจให้กับสมาชิกคนอื่นมากนัก ท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นวิญญาจารย์สายป้องกัน เพราะดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีความสามารถและความแข็งแกร่งใดๆ และก็ยิ่งไปกว่านั้น เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการตามตื้อเจนนานๆ เฉพาะวันนี้หลังจากที่เขาเอาชนะคู่ต่อสู้สามคนติดต่อกัน ทุกคนจึงสามารถมองเห็นพลังที่แท้จริงของเขาได้ นอกจากนี้เขายังเอาชนะวิศวกรญาณระดับสี่ได้ ขณะที่เขาก็อยู่เพียงระดับปรามาจารย์ญาณที่มีสีวงแหวน เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ความแข็งแกร่งของเขาเด่นชัดแล้ว และยิ่งไปกว่านั้นคือ เขาเอาชนะคู่ต่อสู้สามคนติดต่อกันได้อย่างง่ายดาย เอ้ยเปิดยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า เนื่องจากเขามักจะทำตัวน่าละอายมาตลอด พวกเจ้าคงลืมไปแล้วว่า เมื่อพวกเจ้าเข้าโรงเรียน เขาก็น่าจะอยู่ปีหกแล้ว หากเจ้าลองคิดดู เขาก็น่าจะเข้าไปในลานด้านในได้แล้ว แต่เขากลับไล่ตามเจียงนานๆ มากจนทำให้เขายอมซ้ำชั้นโดยตั้งใจ ข้าจำได้ว่าอาจารย์ของเขาก็โกรธมากจนแทบจะกระอักเลือด ยิ่งไปกว่านั้น เขาคือวิญญาจารย์สายป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมา เพราะคนที่ดูถูกเขาจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่อย่างแน่นอน ในบรรดากลุ่มเจ็ดคนของเรา เขาเป็นอันดับหนึ่งเมื่อพูดถึงระดับการฝึกฝน เพราะเจ้าไม่สามารถวัดความแข็งแกร่งของนักเรียนของโรงเรียนสือไหลเคอร์ได้ด้วยจำนวนของวงแหวนยานเพียงอย่างเดียวได้ใช่ไหม เป้ยเป่ยกำลังพูดความจริง เขาไม่สามารถวัดความแข็งแกร่งของนักเรียนที่มาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ดูจากจำนวนของวงแหวนยานที่พวกเขามี สวีซานสือเข้าเรียนในโรงเรียนเมื่อตอนที่เขายังเด็กมาก และเมื่อเขาอายุได้สิบห้าปี เขาสามารถจบการศึกษาจากลานด้านนอก และก็เข้ารับการทดสอบเพื่อเข้าสู่ลานด้านในได้ แต่ใครจะจินตนาการได้ว่าฐานการฝึกฝนของเขาจะสูงระดับใด คนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของลานด้านนอกร่วมกับเป้ยเป่ยจะจัดการได้ง่ายดายอย่างไรกัน เมื่อทำการประเมินอย่างถูกต้อง แน่นอนว่า ต้องพิจารณาถึงพรสวรรค์ ความแข็งแกร่ง ความสามารถในการต่อสู้ และปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย สำหรับวิญญาณยุทธเต่าเซินอูของสีซันสือก็เป็นหนึ่งในวิญญาณยุทธสายป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นเขา วิญญาณยุทธนี้ทำให้ผู้ครอบครองมีการป้องกันนิรันดร์ และตลอดหลายปีที่ผ่านมา เป้ยเป่ยก็ไม่เคยได้ยินว่ามีเพื่อนนักเรียนคนไหนที่สามารถทะลวงการป้องกันของสีซันสือได้ ทางด้านสีซันสือที่อยู่บนเวทีก็มองมายังซือถูอีที่ตกลงมาจากเวทีประลอง ตอนนี้ก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนด้วยความยากลำบาก จากนั้นสีซันสือก็พูดขึ้นว่า พี่ชายเจ้าควรรักษาคำพูดด้วยนะ สิ่งที่ซือถูอีกลัวที่สุดคือการโจมตีที่เพิ่งเกิดขึ้น สำหรับอาวิญญาณป้อมปราการครอบคลุมทั้งร่างกายของเขา และอาวิญญาณจำนวนมากก็ได้รับความเสียหายหลังจากพ่ายแพ้ ร่างกายของเขาเองก็เสียหายหนักมากเช่นกัน เพราะเขามีเลือดออกมาจากทางจมูกและปาก และด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมของเขา ในที่สุดเขาก็สามารถออกจากภูเขาแห่งอาวุธวิญญาณได้ เขายกศีรษะขึ้นอย่างระมัดระวัง และก็มองไปทางสีซันสือ จากนั้นเขาก็พยักหน้าก่อนจะพูดว่า ข้าแพ้แล้ว และข้าก็เชื่อมั่นในความจริงใจ โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณระดับสูงวินหลัวของเราก็ยอมรับความพ่ายแพ้ สีซานสือหัวเราะอย่างหนักก่อนจะบอกว่าเจ้ารักษาคำพูดของเจ้าจริงๆ ก็นับว่าเป็นลูกผู้ชาย พลังโจมตีของเจ้าไม่แย่สำหรับการประลองแบบหนึ่งต่อหนึ่ง แต่ข้าแนะนำให้เจ้าประลองแบบทีม เพราะเจ้าจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้มากนักด้วยการประลองแบบนี้ โรงเรียนสือไหลเคอร์ได้รับชัยชนะในนัดแรกของพวกเขา เช่นเดียวกับครั้งที่แล้ว พวกเขาใช้สมาชิกเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่สถานการณ์ก็แตกต่างจากครั้งที่แล้วเล็กน้อย พอครั้งนี้พวกเขาได้ส่งวิญญาจารย์สายป้องกันที่มีวงแหวนยานสี่วงออกไป สำหรับวิญญาจารย์ผู้นี้ก็เอาชนะโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณได้ด้วยกำลังของตนเอง แม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เพียงสามคน แต่ทุกคนก็สามารถบอกได้เลยว่า พวกเขาล้วนแต่เป็นนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณระดับสูงวินหลัว เพราะสมาชิกในทีมที่เหลือก็เป็นเพียงอัคราจารย์ยานที่มีสามวงแหวนจึงไม่มีทางที่จะบรรลุชัยชนะได้ ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้อาจกล่าวได้ว่าสวีซานสือเอาชนะทีมเจ็ดคนได้ด้วยตัวคนเดียว ผู้ชนะคือโรงเรียนสือไหลเคอร์ทันทีที่ผู้ตัดสินประกาศผู้ชนะ ผู้ชมก็ระเบิดเสียงยินดีทันที ผู้ชมที่รู้สึกผิดหวังก่อนหน้านี้ก็ได้เปลี่ยนทัศนคติของพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าสวีซานสือจะใช้เล่ห์เหลี่ยมในสองนัดแรก แต่เขาก็ได้ต่อสู้อย่างยุติธรรมและก็ทัดเทียมในนัดที่แล้ว แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าเขาใช้ความสามารถแบบใด แต่ความจริงที่ว่าโรงเรียนสือไหลเคอร์ได้รับชัยชนะได้โดยการส่งผู้เข้าร่วมเพียงคนเดียวก็ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆ ไม่มีใครในพื้นที่รับรองของโรงเรียนวิศวกรรมยานแห่งราชวงศ์สูเรียนจันทรากล้าที่จะพูดอะไรแม้แต่คำเดียว เมื่อพวกเขาเห็นว่านักเรียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ส่งมาเป็นเพียงปรามาจารย์ยานที่มีสีวงแหวน เดิมทีพวกเขาก็ไม่ได้กังวลมากนัก แต่ตอนนี้พวกเขากลับได้รับผลกระทบทางจิตใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นการโจมตีของสีซานซือ ทางด้านเซี่ยวหงเฉินขมวดคิ้ว ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ จากนั้นเด็กสาวที่นั่งอยู่ข้างเขาซึ่งมีใบหน้าที่คล้ายกันมาก ก็กระซิบว่า ท่านพี่ท่านกำลังคิดอะไรอยู่ หากเราจะแทนที่เขา เราก็จะสามารถทำได้เช่นกัน ใช่หรือไม่ เซียวหงเฉินขมวดคิ้ว ก่อนจะตอบว่า ข้าไม่รู้ เราเป็นทั้งวิญญาจารย์และวิศวกรยาน ในระหว่างการประลอง เราจะใช้พลังวิญญาณอย่างต่อเนื่อง และในการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งของการประลองวิญญาณ โรงเรียนระดับสูงทั่วทั้งอาณาจักรก็ไม่มีเวลาพัก เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ทั้งเจ็ดคนได้ ขณะที่ใช้พลังวิญญาณของเจ้าอย่างต่อเนื่องได้งั้นหรือ เอกสาวพูดอย่างไม่เต็มใจว่าแต่เขาก็ไม่ได้เอาชนะคู่ต่อสู้ทั้งเจ็ดคนนี่เขาต่อสู้แค่สามคนเท่านั้นเอี้ยวหงเฉินกล่าวว่าแต่เขาก็สามารถเอาชนะได้เจ้าเห็นฝีเท้าที่เขาใช้เมื่อครู่นี้ไหม ทางด้านเด็กสาวก็ตกตะลึงก่อนจะส่ายหน้าพร้อมตอบว่ามันกระทันหันเกินไปข้าจึงมองไม่เห็น เอี้ยวหงเฉินถอนหายใจก่อนจะพูดว่าข้าก็เห็นมันไม่ชัดเจนนักถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถหลบการโจมตีได้อย่างสมบูรณ์เมื่อเขาใช้ฝีเท้าแบบนั้นแต่มันกลับทำให้รู้สึกเสียวสันหลังมากยิ่งไปกว่านั้นไอระหว่างการประลองทั้งสามนัดของเขาเขาใช้ทักษะญาณเพียงสองทักษะเท่านั้นพูดให้ถูกคือเขาใช้ทักษะญาณที่สองและที่สี่ของเขาเขาไม่จำเป็นต้องใช้อีกสองทักษะที่เหลือเลยด้วยซ้ำ ตั้งแต่ต้นจนจบเขาดูเหมือนจะไม่ได้เต็มใจทำสิ่งใดเลยแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นเขาก็ยังสามารถเอาชนะได้ ผู้ชายคนนั้นเป็นวิญญาณจารย์สายป้องกันชั้นยอดอย่างแน่นอนห้าปีข้างหน้าต่อจากนี้เราจะต้องไปเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เด็กสาวที่ฟังก็ขมวดคิ้วภายในใจก็ไม่เต็มใจที่จะยอมรับในสิ่งที่เขาพูด เอี้ยวหงเฉินถอนหายใจอีกครั้งก่อนจะพูดต่อไปว่าโรงเรียนสื่อไดเคอร์ก็คือโรงเรียนสื่อไดเคอร์ทั้งในการประลองครั้งนี้และครั้งก่อนพวกเขาก็ทำลายความมั่นใจของข้าได้มากยิ่งนัก เอกสาวยิ้มและพูดว่าข้าก็ไม่อยากจะเชื่อเช่นกันความมั่นใจของท่านได้รับผลกระทบมากขนาดนั้นหรือไงข้าคิดว่าความมั่นใจของท่านไม่เคยสั่นคลอนไม่ว่าคู่ต่อสู้ของท่านจะเป็นใครท่านก็มั่นใจในชัยชนะของตัวเองเสมอ เอี้ยวหงเฉินหัวเราะก่อนจะกล่าวว่าเอาเถิดเจ้าพูดไม่ผิดตอนนี้ข้าก็พร้อมประลองแล้วข้าสงสัยว่าจุดแข็งที่แท้จริงของเด็กคนนั้นจากนัดแรกคืออะไรกัน เอกสาวสูดหายใจก่อนจะบอกว่าสำหรับเด็กคนนั้นคงไม่มีวงแหวนยานแสนปีหกวงจริงๆใช่ไหม เอี้ยวหงเฉินก็ถามด้วยรอยยิ้มว่าแล้วเจ้าคิดว่าอย่างไร เอกสาวแลบลิ้นก่อนจะตอบว่าข้าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทางด้านสีซานสือก็กลับมาหาสหายของเขาด้วยใบหน้าพึงพอใจ ทุกคนต่างแสดงความยินดีกับเขาอย่างอบอุ่น เพราะท้ายที่สุดมันเป็นชัยชนะครั้งแรกของพวกเขาในรอบพบกันหมด เซียวเซียวมองไปที่สีซานสืออย่างตื่นเต้นก่อนจะพูดขึ้นว่า รุ่นพี่สีข้าไม่คิดว่าท่านจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ครั้งหน้าท่านต้องให้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันตัวแก่ข้า แม้ว่าหม้อสะกดวิญญาณสามภพของข้าจะเป็นวิญญาณยุทธสายควบคุม แต่หน้าที่ของมันคือการป้องกันเป็นหลัก อีซานสือก็กล่าวอย่างสุภาพว่า แน่นอนข้ายินดีช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนเสมอ ทางด้านหวังเยียนก็ลุกขึ้นยืนก่อนจะตบไหล่ของสีซานสือพร้อมพูดว่าไปกันเถอะหลังจากพูดจบเขาก็เดินนำทีมออกไปข้างนอก สมาชิกของโรงเรียนสือไหลเคอร์ออกไปจากจัตุรัสชิงหลัวอีกครั้งภายใต้ความสนใจของผู้ชม ที่ด้านบนกำแพงเมืองชั้นในจากรพรรดิก็ได้ยินขึ้นแล้วเช่นกัน พระองค์ยิ้มเล็กน้อยบนพระพักตร์ขณะที่พึมพำว่าคือเด็กคนนี้สินะข้ารู้ว่าเขาเป็นใครและเขาก็มีความกล้าหาญมากจริงๆทั้งที่ทำให้ข้าขายหน้าเช่นนั้นแต่เขาก็ยังมาเข้าร่วมการแข่งขันแต่น่าเสียดาย หลังจากพึมพำกับตัวเองจากรพรรดิก็มุ่งหน้าไปยังส่วนในของเมืองชั้นใน ดูเหมือนว่าพระองค์จะไม่สนใจดูการแข่งขันนัดต่อไปเช่นกัน ที่ด้านนอกจัตุรัสชิงหลัวหัวอี้หาวก็มายืนอยู่ข้างหวังเยียนพร้อมถามด้วยน้ำเสียงเบาๆว่าอาจารย์หวังครับเราไม่ดูการแข่งขันนัดต่อไปหรือเพราะอย่างน้อยที่สุดเราก็ควรดูการแข่งขันของโรงเรียนวิศวกรรมยานแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา หากพวกเขาอยู่ในกลุ่มที่สองก็จะทำการประลองในวันนี้ด้วย หวังเยียนส่ายหัวและตอบว่าแทนที่จะเสียเวลาอยู่ที่นี่เจ้าควรกลับไปฝึกฝนจะดีกว่าข้าคนเดียวก็เพียงพอที่จะสังเกตทีมอื่นได้แล้วตอนนี้พวกเจ้าควรรักษาความแข็งแกร่งและอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ